หลังจากที่เรานั้นได้เป็นหลากหลายอาชีพใน Brookhaven Roleplay ครับผมก็ดูฮะ แต่ว่าวันนี้นั้นเรามาค่อนข้างจะฉีกกว่าเดิมเพราะว่าวันนี้เราจะมากลายเป็นน้องแมวเหมียวนั่นเองครับผมแมวส้มสุดแสนน่ารักและจริงใจซึ่งเราจะใช้เสน่ห์ของแมวนั้น หลอกล่อทาสแมวให้ติดกับแล้วก็พาเราไปเลี้ยงกันเองครับผมฮะซึ่งเรื่องราววุ่นนั้นจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยครับผมไป let's go โอริโอกินแล้วซิกมาใหญ่คืออะไรวะคุณดูโอ้คนไทยเขียนป้ายอะไรก็ไม่รู้คุณดูฮะแล้วใครมาอุ้มอะไรเนี่ยโอเคเว้ยกำลังนั่งรถคุณดู
มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุน
โอ้เวียนหัวพ่อก่อน พ่อก่อนเวียนหัว20จ้าฮะเดี๋ยวคิดตังค์นี่เหรอนึกว่านั่งฟรีแม่งคิดตังค์นี่หว่าคนไทยหลอกกันนึกว่านั่งฟรีเงาใบนึกว่านั่งฟรี my god เอาแล้วครับตอนนี้เราก็ทำการปลอมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะก็ดูฮะเป็นแมวส้มสุดน่ารักก็ดูน่ารักเปล่าอะไรอ่ะอย่าบอกนะนี่มันอาชีพใหม่ใน Brookhaven Roleplay ก็ดูฮะปลอมตัวเป็นตุ๊กตาแล้วก็หลอกปล้นบ้านใช่ไหมน่ารักคาวาอี้มากน่ารักแล้วก็ดูฮะการเป็นแมวนั่นเราต้องนวลเนียครับผมก็ดูจากใจคนเลี้ยงแมวมาหลายปีแมวมันชอบทำแบบนี้ครับผมก็ดูฮะแบบนวเนียที่ขานะครับผมแล้วก็ร้องแมวนะครับผมก็ดูแมว แมวไงล่ะก็ดูฮะเริ่มหลงแมวตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมเริ่มหลงแล้วใช่ไหมตอนนี้อุ้ยเขาอุ้มเราด้วยก็ดูและเขาคนนี้เราจะพาเราเข้าบ้านเพื่อพาเราไปเลี้ยงกันเองครับผมก็ดูฮะเอาว่าเขาดูตอนนี้เรามีเจ้าของแล้วนะครับผมเพียงแค่เวลาแค่ไม่นานเราก็ได้เจ้าของแล้วนะครับผมเหี่ยวข้าวจะเดี๋ยวเอา อะไรอ่ะ เข้าอุ้มเข้ามาแบนโอ้โห น้องชายบอกพี่ทีนี้ว่าพี่ไม่น่ารักตรงไหนน้องชายแมวส้มออกจะน่ารักนะครับผมอุ้ยก็ดูนี่มันลาบูบูนะครับผมก็ดูลาบูบูรุ่น secret นะครับผมเงาอ่ะ <laughs> ลาบูบูตัวแรกคนดูว่าขายเป็นหมื่นนะคนดูตัวเนี้ยบอกเลยเป็นหมื่นนะครับผมแม่เงาอ่ะคนดูฮะหมอนี่มันเบียว Blox Fruits เต็มบบก็ดู Blox fruits ทั้งไหลเลยนะครับผม ไม่เอาเป็นแมวขออนุญาตร้องก่อนแล้วกันนะแมวอยากมีเจ้าของอยากมีคนเลี้ยงจังเลยอยากมีเป็นแมวเหมียวได้โปรดรับเลี้ยงกันทีได้โปรดอะไรทีน้องภูผาคง ก่อไหลน่ารักมากก็ดูก่อไหลน่ารักมากนะครับผมว่าคนดูว่าภูผาพาเรามาอยู่บ้านนะครับผมตอนนี้เรากลายเป็นน้องเหมียวในบ้านนี้แล้วนะนี่น่ารักคาวาอี้ผมบอกแล้วใครก็ชอบแมวนะก็ดูฮะใครก็รักแมวส้มขอแยกเข้าไปเลยก็แล้วกันนะภูผาห้องหนูอยู่ไหนอ่ะหนูอยากจะเข้าห้องแล้วตอนนี้ห้องหนูอยู่ไหน วุ้ยโทษทีนะเขาดูผมมีห้องส่วนตัวโอ้เป็นแมว VIP ที่เจ้าของรักมากๆครับผมฮะ ไปดูดิและที่สำคัญมีคอนโดแมวด้วยนะครับผมฮะคอนโดแมวก็มีนะลองถามไปนี่คุณดูฮะชอบเล่น Blox Fruits หรือเปล่าชอบเล่น Blox Fruits หรือเปล่าเห็นแบบว่าแต่งตัวเต็มบบมากใช่โอเคเหมือนจะชอบเล่น Blox Fruits นะคุณดูฮะ rank อะไร170คือ rank อะไรวะคุณดู170 rank อะไรวะ170เฮ้ยใครมา แมวขู่ขออนุญาตขู่กัดได้ไหมใครมาที่บ้านแมวดุด้วยดิเฮ้ยโอเคแล้วไปเป็นโอเคแล้วไปงั้นอ่ะตอนกลางคืนไปขับกันอ้าวก็ดูฮะไปรุ่น Brookhaven ไปผับกันนะผมลองถามที่ขอกัดได้ไหมอ่ะไม่โอเคไม่กัดก็ไม่กัดไม่กัดก็ไม่กัดดูเดี๋ยวก็ดูฮะชีวิตเราตอนนี้เหมือนแมวติดเจ้าของอะก็ดูฮะเหมือนแมวติดเจ้าของนะดูดิแล้วกอติดไปกอติดมาเล็มขนให้หน่อยเจ้าของเล็มขนให้หน่อยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่น่าใช่ไก่นะภูผา ไม่น่าใช่นะภูผาไม่น่าใช่นะอันนี้เดี๋ยวก่อนนะภูผานั่นไม่ใช่กรรไกรนะไม่มีกรรไกรเลยเหรอภูผาไอ้ตาตัวเจ้าของกู สติเหลือเกินแม่กรรไกรไม่มีไปละคุณฮะขออนุญาตหนีออกจากบ้านกันละกันคุณฮะลาก่อนนะภูผาฉันต้องไปแล้วล่ะเจ้าของน่าเบื่อเกินไปขออนุญาตจ่ายหาเจ้าของใหม่แล้วกันนะครับผมก็ดูขออนุญาตหาเจ้าของใหม่เลยกันแล้วกันนะครับผมไปแล้วเจ้อนี่ไงคุณฮะชีวิตน่าสงสารเริ่มจากนี่ก่อนแล้วกันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแมวด้วย <laughs> ไงก็ดูแมวน่าสงสารโดนกักขังอยู่เป็น story ที่น่าสนใจครับผมก็ดูฮะสมอะไรเบคอนเดี๋ยวก่อนสมอะไรเบคอนสตีนเดี๋ยวกระทืบให้หรอกนะเดี๋ยวนะช่วยฉันทีนะเบคอนฉันจะให้นายเลี้ยงฉันหากนายช่วยฉันแล้วก็นะหากนายช่วยฉันแล้วก็นะฉันจะให้นายเลี้ยงฉันเลยไม่มีเลยเหรอทำไมมีแต่คนใจร้ายใจดำกับน้องแมวสุดแสนน่ารักคนนี้นะครับผมก็ดูหาเจ้าของมันยากเหลือเกินไม่มีเจ้าของสักคนที่สุดแสนใจดีได้เหรอเนี่ยว่าแต่พี่สาวช่วยหน่อยได้ไหมช่วยด้วยครับช่วยแมวน้อยด้วยครับแมวน้อยจะออกไปเลยจังเลยครับอุ้ยเขาช่วยเราแล้วคนดู เอาว่าพ่อหนุ่มขอบคุณครับพ่อหนุ่มใจมากนะพ่อหนุ่มขยี้ใบ <laughs> พ่อหนุ่มขยี้ใบแม่อุ้ยก็ดูตำรวจกำลังโกรธเกรี้ยวครับผมก็ดูฮะเหมือนมีการไล่จับคนร้ายเกิดขึ้นครับผมก็ดูคนร้ายนั้นมุ่งหน้าไปสู่รถไฟฟ้าใต้ดินครับผมก็ดูฮะแล้วยังไงต่อ เอาว่ะมีการชักปืนเกิดขึ้นครับผมก็ดูมีการชักปืนเกิดขึ้นแล้วก็เข้าไปในกำแพงแล้วยังกำแพงมันอะไรเนี่ยเดี๋ยว มันบั๊กหรือมันเป็นทางลัดเอาเข้าไม่ได้แล้ว คืออะไรคืออะไรเนี่ยอุ้ยก็ดูฝรั่งนี่นา เมื่อเป็นฝรั่งนะโอเคก็ดูฮะเรามาลอง roleplay กับฝรั่งดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงมาดูซิว่าเขาอยากจะเลี้ยงแมวหรือเปล่านะครับสำหรับตำรวจคนนี้นะครับผมเข้าออกกันอะโอ้เพียหน่อยสิอุ้ยมีเปลี่ยนหน้าด้วยก็ดูฮะรักแมวชัวร์ผมว่าได้เลี้ยงแน่นอนเงาว่าก็ดูตอนนี้เราได้เจ้าของ <laughs> เจ้าของแล้วก็ดูฮะเป็นทาสแมวด้วยพอเห็นหน้าแมวปุ๊บ ดวงตาเป็นหัวใจเลยนะครับผมฮะ roleplay 100% ว่าแต่ฉันน่ารักหรือเปล่าฉันเป็นแมวสุดแสนน่ารักใช่ไหม ยิ้มเปลี่ยนหน้าแล้วก็ดูเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับผมน่ารักสิโอเคครับผมก็ดูฮะตอนนี้ขออนุญาตเข้าบ้านเลยก็แล้วกันนะมันเปลี่ยนหน้าแล้วก็ดูฮะเปลี่ยนตามอารมณ์อ่ะก็ดูเปลี่ยนตามอารมณ์นะครับผมเจ้าหมอนี่คือใครอ่ะใครเข้ามาไงหมอนี่มาตั้งอาหารแล้วก็ดูฮะมันมีที่ใส่อาหารสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะก็ดูฮะมันมีด้วยเหรอเนี่ยเงาอ่ะ เอาว่ามีโบกไม้โบกมือให้เราด้วยนะครับผมก็ดูฮะนี่แหละก็ดูตอนนี้เราเจ้าของแบบจริงจังและเจ้าของเป็นฝรั่งด้วยนะครับผมแต่ฉันเป็นแมวนะนายชอบแมวหรือเปล่าถ้านายชอบแมวแล้วก็นายจะเลี้ยงฉันนะฉันจะกินอาหารดีๆแล้วก็ขอเงินด้วยแผนของเราคือปล้นเงินที่บ้านมันนะครับผมก็ดูนี่แหละแผนการของเรา เฮ้ยก็ดูมีคอนโดแมวด้วยแปลว่ามันเลี้ยงเราจริงจังแล้วก็ดูฮะถึงขนาดสร้างคอนโดแมวแปลว่าเลี้ยงจริงจังใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรขาวๆเมื่อกี้ มันคือตัวอะไร เดี๋ยวก่อนไปดู อ้าวเดี๋ยวมันอย่าบอกนะโจร มันไปไหนแล้วล่ะ ฉันเลยก็ดูโจร โจรจริงด้วยนะครับผมมาปล้นเงินหายไปเลยตัวขาวๆโคตรเนียนมาเนียนปล้นเงินแล้วมันก็ไปเลยก็ดูแล้วมันไปเลยเมื่อกี้ฉันเห็นไว้กายเมื่อกี้ไว้กายขาวปล้นนี้ไม่ใช่ชัดนะและตอนนี้นะเจ้าของเรากำลังเก็บกวาดครับผมก็ดูฮะซึ่งขอเดาเลยว่ามันเป็นขี้หรือเปล่าก็ดูแมวนิสัยไม่ดีไม่ได้ทำอะไรเลยจะไม่ได้ขี้เลยไม่ใส่ร้ายกันเฉยเลยก็ดูฮะไม่ได้ขี้เลยมันว่าเราขี้สเปซสปาก็ดูฮะที่เราขี้ในกระบะอื้อนะครับผมก็ดูเราขี้ในกระบะอื้อนะเสียใจ โดนใส่ร้าย <laughs> มันเปลี่ยนหน้าแล้วก็ดูฮะไอ้ชอบเวลาแบบ roleplay ร้อยมันเปลี่ยนหน้าคุณดูงั้นก็โอเคไม่เป็นไรโอเคประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ดูฮะทีนี้แหละเรามาดูซิว่าเราพยายามจะหาทำต่อดีกว่าฉันจะเลี้ยงนาย อยู่มาตั้งนานเพิ่งจะรับเลี้ยงเหรอนี่ไงซ้อมมวยแมวตั้งการ์ดเคยเห็นหรือเปล่าล่ะแมวตั้งการ์ดเคยเห็นไหมอย่าทำอย่างนั้นนะโทษที <laughs> โทษที อ้าวเอาเป็นอะไร เป็นอะไรแล้วใครมันจะขยันปล้นบ้านตำรวจจริงเลยก็ดูฮะใครมันจะขยันปล้นบ้านตำรวจจริงเลยวะแม่น่าสงสารโดนปล้น2รอบติดเลยก็ดูมาบ้านดิและตอนนี้นั้นอัปเดตคือเรามีของเล่นแมวแล้วนะครับผมก็ดูฮะเหมือนว่าเจ้าหมอนี่จะมีความสุขกับการเลี้ยงแมวมากเลยมันมีความสุขกับการเลี้ยงเรามากๆนะครับผมก็ดู ยังไงล่ะยังไงล่ะแต่แผนของเราคือการปล้นก็ยังคงไม่สำเร็จอยู่ดีครับผมก็ดูตอนนี้ขออนุญาต อยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมดูก็ดูน่ารักไหมก็ดูฮะมันเห็นเราเล่นของเล่นแมวแล้วมันก็มีความสุขนะครับผมเงาว่ะก็ดูนี่แหละคนเลี้ยงแมวของจริงปลื้มปริ่มจิตใจนะครับผม roleplay 100%เลยเจ้าหมอนี่จะมีเจ้าของคนไหนที่เล่นกีตาร์ให้ฟังตอนแมวกินอาหารนะคุณดูฮะมันมีหรือเปล่าไม่มีหรอกนะถ้าไม่ใช่เจ้าหมอนี่ก็ดูนี่แหละทาสแมวทาสแมวนะครับผมก็ดูไงล่ะเจ้าแมวฉันมีเรื่องราวให้ฟังคนดูเหมือนเขาจะเล่านิทานให้เราฟังนะครับผมเงาว่ะคนดูขนาดใกล้นอนยังมีเล่านิทานกล่อมนะครับผมนี่แหละคนดูฮะ roleplay story ที่เราตามหาครับผม story จริงมันต้องแบบนี้นะครับผมคนดู เอามากาละครั้งหนึ่งนั่นมีลูกแมวตัวหนึ่งหมายถึงเราเพราะว่าคนดูฮะหมายถึงเราหรือเปล่าผู้ที่ถูกแบนอ้าว อะไรอ่ะ มาถูกทิ้งหรือเปล่าประมาณนี้ไหมคนดูอ๋อโดนแบนเพราะว่าเธอขโมยอาหารอ้าวขโมยอาหารซะอย่างนั้นเลยนิทานอะไรวะเนี่ยโอเคขออนุญาตฟังต่อและแล้วผู้คนก็ไล่ตามมันไป เหมือนว่าแมวจะขโมยอาหารแล้วก็เดินโดนผู้คนไล่ตามนะครับผมฮะขอเดาว่าจะไล่กระทืบแมวตัวนั้นนะครับผมแต่แล้วเจ้าแมวก็โดนจับโอเคครับผมแมวโดนจับได้แล้วมันยังไงต่อแต่ว่ามันก็หนีออกมาได้ แมวหนีออกมาได้ด้วยโอเค มันจะจบยังไงเนี่ยและแมวตัวนั้นหนีผ่านทางอุโมงค์มานั่นเองและชายหนุ่มสุดน่ารักก็ปรากฏตัวห้าเดี๋ยวก่อนนะคุณดูเราไปเจอมันที่อุโมงค์รถไฟฟ้าใช่ไหมคุณดูฮะแปลกๆแล้วอันนี้เรื่องเนี่ยแปลกๆแล้วและชายคนนั้นก็ซื้อบ้านใหม่น่าจะหมายถึงมันหรือเปล่าที่ซื้อมาแบบเพื่อมาเลี้ยงเรานะครับผมกูว่าใช่เลยคุณดูผมว่าใช่จบแล้วอ่ะโอเคคุณดูฮะนิทานจบแล้วนะครับผมขอหลับเลยก็แล้วกันนะครับคุณดูฮะกลางคืนจะได้แบบว่าวางแผนในการปล้นบ้านไอ้หมอนี่ครับผมคุณดูเพราะว่าไอ้หมอนี่นะครับผมโอเคและแล้วก็ได้เวลาของปีศาจแมวครับผมฮะหมอนั่งขึ้นไปนอนข้างบนแล้วทีนี้แหละได้เวลาของแมวขโมย แมวขโมยเอาละฮะรู้ระเบิดก็ต้องเตรียมตัวนะครับผมฮะถือระเบิดไว้เลยถือระเบิดไว้แล้วก็ ยังไม่นอนยังไม่นอนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมก็ดู ว่ายังไม่นอนนะตอนนี้เอาว่ะคนดูฮะ รีบขึ้นไปนอนจะได้ขึ้นไปโอเคตอนนี้เข้านอนแล้วนะครับผมฮะถึงเวลาหลับแล้วก็ดูฮะหลับไวมากหลับไวมากครับผมเงาว่ามีกรนด้วยก็ดูฮะมีกรนด้วยนะครับผมโรเพลอยโรเพลอยเดี๋ยวเราหาตู้เซฟกันแล้วกันนะ ตื่นเหรออ๋อเขาดูละเมอครับผมเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยเขาดูฮะตาปิดอยู่น่าจะละเมอหรือเปล่าเขาดู <laughs> ละเมอหรืออะไร ละเมอแหละไม่เห็นหรอกใช่ไหม เราจะละเมอนะอ้าวโอเคก็ดูละเมอนะครับผมอุ้ยก็ตกใจหมดเลย เราตกใจเลยเงาว่าเหมือนจะละเมองั้นเราขออนุญาตไปหาตู้เซฟเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะหาตู้เซฟแล้วกันมันคงไม่ตื่นหรอกใช่ไหม แต่เสียงระเบิดอาจจะตื่นนะครับผมกลัวอย่างหนึ่งเราต้องหาวางแผนอะหลบหลังกระจกได้นะครับผม วางปุ๊บแล้วก็หลบหลังกระจกนะก็ดูตรงนี้เราก็จะได้แบบมันจะได้ไม่เห็นเนาะ เอาไม่พังอุ้ยไม่ตื่น เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> โดนแบน โดนแบนเลยก็ดูว่าเจ้าของกลับมารับเราทำไมเซิร์ฟนี่คนต่างชาติก็มีคนแต่ว่าเราไม่เล่นกับคนไทยเลยเราเล่นคนต่างชาตินะครับผมเราโดนแบนอยู่นะต้องปลดแบนแล้วก่อนขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนแล้วกันนะก็ดูฮะตอนนี้แม่ต้องกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ดูกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะครับผมดีนะมันให้โอกาสเราไม่ให้โอกาสเรานะครับผมดีนะนายชอบกินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันรสชาติอาหารมันอร่อยหรือเปล่าล่ะอาหารหมาอาหารแมวอะต่อใจแล้วก็ดูฮะอร่อยก็ได้อร่อยจะได้แหละเอาล่ะทีนี้นะก็ดูฉันนะตอนนี้ผมว่าได้เวลาแล้วก็ดูฮะที่แมวต้องทำการเติบโตครับผมก็ดูแมวต้องทำการเติบโตขึ้นมานะก็ดูตอนนี้และตอนนี้จากแมวน้อยตัวเล็กกลายเป็นแมวใหญ่นะครับก็ดูฮะใหญ่ก็จะขออีกคนดูตอนนี้เงาอ่ะว้าวตอนนี้หนูโตแล้วล่ะคุณพ่อหนูกลายเป็นแมวใหญ่แล้วแมวส้มตัวใหญ่ตัวอ้วนนายอาจจะแค่8 เดือนเองนะไม่สนแมว8 เดือนมันก็ตัวใหญ่แล้วจริงๆไม่สนเขาดูฮะเขาดีใจเล่นกีตาร์เราไฟแล้วนะครับผมก็ดูเล่นกีตาร์เราไฟแล้วนะตอนเนี้ยฉันต้องการแมวผู้หญิงตอนนี้ฉันอยากได้เมียแล้วฉันอยากได้เมียแล้ว โอ้ไปหาเมียให้เราก็ดูโอเคได้เลยเดี๋ยวจะรอที่นี่นะไปหาเมียซะตอนนี้เราก็สบายแล้วดูฮะเจ้าของไปหาเมียให้เรานะครับผมก็ดูบอกว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับแมวสุดแสนน่ารักหนึ่งตัวนะครับผมหลายนาทีต่อมา เหมือนจะกลับมาแล้วนะครับผมก็ดูไปนานมากเมียเปล่ามาเอามาคนเดียวเหรอแล้วไหนแมวตัวเมียล่ะฉันหาไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเจ้าของไม่เป็นไรแล้วจับหนูทำไมเนี่ยคุณพ่อจะจับหนูทำไม แม่ขายเดี๋ยวนี้โอเคอุ๊บงั้นรีบขายเลยนะรีบขายเลยฉันไม่ใช่โจรนะโจรอยู่ข้างหน้านู่นโจรอยู่ข้างหน้าช่วยด้วยโดนลักพาตัวแมวน่ารักลักพาตัวคุณพ่อโกรธคุณพ่อไล่ต่อยคุณพ่อช่วยดูด้วยคุณพ่อไอเราก็นึกว่าจะพาไปเลี้ยงมันพามาขังคุกก็ดูมันพามาขังคุกคุณพ่อช่วยดูคุณพ่อพาผมดูออกไปจากที่นี่ด่วนคุณพ่อโอเคครับและตอนนี้คุณพ่อของเราพาออกมาได้แล้วนะครับผมคุณดูพาออกมาแล้วนะฮะตอนนี้โดนไล่ยิงมาด้วยนะครับผมหนีไปคุณพ่อหนีไปหนีไปเงาป้าป่าเป็นไรป้าป่าโดนยิงป้าป่าตายมันโลเพลอยไม่เข้าใจมันไปทำอะไรให้ป้าป่าในชีวิตก็ดูขี่รถหนีชีวิตนะครับผมกลายเป็นเกมไล่ล่าซะงั้นเลยโอเคจะรอดแล้วครับผมคุณดูไม่รู้ไปทำอะไรให้มันพยายามจะจับเราเข้าคุกก็ได้นะคุณดูมันเกลียดแมวเหรอมันเกลียดแมวส้มเหรอเอาละว่าถึงเวลาแล้วเป้าหมายของเราจริงๆแล้วถ้าเกิดเราปล้นไม่ได้แล้วก็มาต้องใช้วิธีนี้ครับผมฮะเพราะมัน roleplay ร้อยใช่ไหมคุณดูต้องลองนี่เลยเอาละโชว์มือขึ้นมาซะโชว์มือขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลยโชว์มือขึ้นมานี่คือการปล้นไงล่ะคุณดูมันต้องปล้นแบบนี้เพราะว่ามัน roleplay คุณดูฮะถ้าเกิดปล้นตู้แล้วก็ได้จนแบน แกโดนทรยศแล้วตอนนี้ฉันจะมาเพื่อปล้นแกสองแขนเลยนั่นแหละจงจำไว้แมวน่ะมาเลี้ยงไม่เชื่องหรอกเพราะงั้นแล้วส่งเงินมาซะ <laughs> ส่งเงินมา <laughs> ก็ดูได้เงินมาแล้วนะครับผมก็ดูภารกิจสำเร็จแล้วก็ดูในการปล้นบ้านคนนะครับผมนี่เลยละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันดูฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เรา roleplay เป็นใครหรือว่าเป็นตัวอะไรอีกหรืออาชีพอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมว่าเป็นแมวจะเป็นให้ได้เลยคุณดูฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย